เลยครับนี่คือสคริปต์รีวิวรถสำหรับ YouTube ความยาวประมาณ พันห้าร้อย คำสำหรับ สองพันยี่สิบหก Suzuki Cultus ครบทั้งภายในภายนอกสมรรถนะและราคาเป็นภาษาไทยทั้งหมดเปิดคลิปด้วยชื่อช่อง F Auto Garage และไม่มีการใช้หัวข้อใดๆตามที่คุณขอ F Auto Garage ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาสู่ช่องของเราครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ขนาดเล็กที่ได้รับความนิยมในหลายประเทศ และกลับมาอีกครั้งพร้อมการปรับโฉมและเทคโนโลยีใหม่ในปีนี้ นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก Suzuki Cultus รถคอมแพคที่เน้นความประหยัด คล่องตัวและเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะการขับขี่ในเมืองรุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาให้ทันสมัยขึ้นทั้งในเรื่องของดีไซน์ ความสะดวกสบายและประสิทธิภาพในการขับขี่ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Suzuki Cultus ปี สองพันยี่สิบหก ที่ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสวยงาม กระจังหน้าถูกปรับให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเล็กน้อย พร้อมลวดลายใหม่ที่ดูทันสมัยและเข้ากับกันชนหน้า เส้นสายด้านหน้าดูโฉบเฉี่ยวและให้ความรู้สึกคล่องตัว เหมาะกับภาพลักษณ์ของรถเมือง ด้านข้างตัวรถมีการออกแบบเส้นสายที่เรียบง่ายแต่ดูมีมิติ ตัวถังขนาดกระทัดรัดช่วยให้การขับขี่ในซอยแคบหรือการจอดรถในเมืองเป็นเรื่องง่าย ล้ออัลลอยขนาด สิบห้าถึงสิบหก นิ้วในรุ่นสูงสุดช่วยเพิ่มความสปอร์ต และยังช่วยให้รถดูมั่นคงมากขึ้น กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการใช้งาน ด้านท้ายของ Cultus ใหม่มาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยฝากระโปรงท้ายออกแบบให้เปิดกว้าง ช่วยให้การขนสัมภาระสะดวกยิ่งขึ้น กันชนหลังถูกออกแบบให้เรียบง่ายแต่ดูแข็งแรง เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความโปร่งและการจัดวางพื้นที่อย่างลงตัว แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ Suzuki Cultus สองพันยี่สิบหก ก็ให้พื้นที่ภายในที่ใช้งานได้จริง เบาะนั่งด้านหน้าออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี นั่งสบายสำหรับการขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกลในระดับหนึ่ง เบาะหลังสามารถนั่งได้สบายสำหรับผู้ใหญ่ สองถึงสาม คน และสามารถพับเบาะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ตามต้องการ คอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและใช้งานง่าย หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาดประมาณ เจ็ดถึงเก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่าย ระบบเครื่องเสียงให้คุณภาพเสียงที่เหมาะสมกับรถในระดับนี้ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมเครื่องเสียงและการโทรศัพท์ได้ เพิ่มความสะดวกและปลอดภัยขณะขับขี่ ในด้านสมรรถนะ Suzuki Cultus สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสอง ลิตรแล้วแต่ตลาดให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางทั่วไป ระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที หรือเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันเป็นอย่างมาก จุดเด่นของ Cultus คืออัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ดี เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในระยะยาว การขับขี่ในเมืองให้ความคล่องตัวสูง พวงมาลัยน้ำหนักเบาหมุนง่ายเหมาะกับผู้ขับมือใหม่หรือผู้ที่ต้องขับรถในสภาพการจราจรหนาแน่น ช่วงล่างถูกปรับให้เน้นความนุ่มนวล รองรับถนนขรุขระได้ดีในระดับหนึ่ง และยังให้ความมั่นคงเมื่อขับด้วยความเร็วปานกลางบนทางหลวง ในเรื่องของความปลอดภัย Suzuki Cultus สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบพื้นฐานครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันถุงลมนิรภัยคู่หน้าและกล้องมองหลังในบางรุ่นย่อยช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร สำหรับราคาของ Suzuki Cultus สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นจุดเด่นสำคัญโดยคาดว่าจะอยู่ในช่วงราคาที่เข้าถึงง่าย เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นทำงานครอบครัวขนาดเล็กหรือผู้ที่ต้องการรถคันที่สองสำหรับใช้งานในเมือง รุ่นเริ่มต้นจะเน้นความคุ้มค่าและประหยัด ส่วนรุ่นท็อปจะเพิ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและระบบความปลอดภัยมากขึ้น เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ถือว่า Cultus เป็นหนึ่งในรถที่คุ้มค่ามากในกลุ่มรถคอมแพค สรุปโดยรวม Suzuki Cultus สองพันยี่สิบหก เป็นรถขนาดเล็กที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว ทั้งดีไซน์ที่ทันสมัยห้องโดยสารที่ใช้งานได้จริงสมรรถนะที่ประหยัดน้ำมัน และราคาที่เข้าถึงง่ายเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถใช้งานในเมืองที่ดูแลง่ายและคุ้มค่าในระยะยาว ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ครับ หากคุณชอบรีวิวในสไตล์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง F auto Garage เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากคุณต้องการเวอร์ชั่น ยาว พันแปดร้อย ถึง สองพัน คำเปลี่ยนชื่อช่อง หรือปรับเป็นสไตล์ อ่านง่ายสำหรับ เอ ไอ Voice Text to Speech บอกผมได้เลยครับ ผมจัดให้ตรงใจแน่นอน